ค่ะลุงปอค่ะ
สวัสดีค่ะคุณตาปอ
อ่าสวัสดีสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะคุณตาค่ะ
ค่ะมานี่จะไปมาติดตามเรื่องราวความฝันกับตาปอเนาะค่ะมาเมื่อวานนี้เพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันฝันค่ะค่ะมามื้อนี้คุณลุงเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วว่าซั่น
ฝันเมื่อคืนนี้ล่ะ
เพิ่นสิฝันจังใดก็ให้เพิ่นเว้าให้ฟังค่ะกับความฝันของลุงปอค่ะฝันจังใดค่ะคุณลุง
ฝันว่าอะไรไปเที่ยวงานทั้งไรดอก
ค่ะ
งานหมอลำไปกับเขา
ค่ะ
ไปเดี๋ยวฟังหมอลำเดี๋ยวน้ำเขามันห้ากลับมาไปจ้ากลับมาจังไรเขาในร้อนในป่าไป
อ๋อ
บ่เห็นทาง
บ่เห็นทางมา
ค่ะ
ด้วยมาพ่ออันต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งบักใหญ่บ้านเพิ่นมีบ้านเพิ่นอยู่หัน
บ้านจักหลังค่ะ
บ้านหลังเดียว
หลังเดียว
เออแต่ว่าวะมีคนอยู่อยู่ตัวนี่วะเรานั่งโจโกอยู่
ค่ะแนมเห็นบ่ค่ะ
มันแนมเห็น
ค่ะ
เป็นอาจารย์ผาขาว
อ๋อเป็นอาจารย์ผ้าขาว
เออ
ค่ะ
อาจารย์ผาขาวนั่งมันก็ถามไปหยังล่ะน้อย
อืม
โอ้ยหลงทางหรอกพ่อว่ะ
ค่ะ
จักไปทางไหนทางเมื่อว่ะ
อืม
โอ้ยคุณเด้แล้วว่ะ
แล้วสี่ทางให้
เออ มาแต่ยังไงล่ะแล้วว่ะโอ้ยมาแต่ฟังลำสิกลับเมื่อวานมันหลงทางว่ะ
ค่ะ
เออ เมื่อจังเมื่อแล้วว่ะนั่งสะกอนจะข้าวแล้วว่ะ
อืมเพิ่นให้พักผ่อนก่อนค่อยเมื่อ
เออเออ
จังซี่เนาะ
บ้านนี้เบิ่งแล้วว่ะเอาสุกเมื่อนำแล้วว่ะ
อ๋อค่ะ
เราก็เขียนใส่กระดาษให้เลย เขียนใส่แล้วกันแนมเบิ่งอยู่เอ้าเด็กงามนี่ตัวนี้เลขพับสะทงไว้
ค่ะ อ๋อ
เอาเขาทงไว้เลย
ค่ะเป็นสีไหนค่ะ
โอ้ยสีแดงเลยตัวนี้
สีแดงจริงๆเลยเนาะค่ะโอ
สีแดงเบิดทั้งสามตัวเล้ย
ค่ะ
ที่สองตัวบ่แดง
อืม
จังว่าว่าเด็กมา
เอาใส่กระเป๋าเสือมาเลย
ใส่กระเป๋าเสียไล่เดียวกะลาเพิ่นกลับเมื่อ ผมก็เมื่อเด้อปู่ว่า
ค่ะ
เออเมื่อซาแล้วว่ะ
อืม
บานมาสิฮอดบ้านวะมาเปิดเบิ่งอีก ยังแดงจึงคืงอยู่คือเก่าอยู่
โอ้ยยังแดงจริงๆคือเก่า
ค่ะ
เออ
ค่ะ
เด็กสามตัวนั้นมันแปดหกสี่
แปดหกสี่
แม่น
อืม
สองตัวเด้คุณตา
สองตัวมัน อันยังวะ สองตัวมันห้าเก้า
ห้าเก้า
อืม
ตัวนี้ตัวแดงบ่ค่ะ
บ่บ่แดง
อ๋อตัวแดงเนาะ
บ่แดง
แดงแต่แปดหกสี่
แดงแต่แปดหกสี่
อ๋อค่ะ
ค่ะ
วงกลมไปเลยแปดหกสี่มันแดงแห้ง
แดงคัก
<laughs> เออแดงจึงๆเลย
วงกลมไว้เลยเนาะค่ะเนาะ
เออวงกลมไปเลย
คุณตามักคักเนาะ
แต่ว่าจับเอาอยู่หั่นละจับอยู่หั่นละ
จับอยู่นี่หมุน
หมุนอยู่เอาอยู่หั่นละ
ค่ะ ค่ะ
สามตัว
แสดงว่าคุณตาปอก็มักแปดหกสี่นี่ล่ะหลายกว่าห้าเก้าเนาะ
เออ เออ
ค่ะ
แปดหกสี่นี่ล่ะ
จนให้วงไว้เลยเนาะ
ค่ะ
วงไว้เลย
เพราะว่าแดงคักหลาย
มันตัวหนังสือมันแรงแห้งไหม
ชัดเจนพอ
เออ
อ๋อ
เพิ่นเขียนให้เพิ่นว่านี่โศกเพิ่นว่าบ่
เออเพิ่นว่าโชค
ค่ะ
เอาเมื่อนำแล้วอ่ะ
อืม
แต่ว่าบ้านเพิ่นนั้นอยู่ต้นไม้บ่ค่ะ
เป็น
อยู่ต้นไม้จักว่าตื่นขึ้นมาว่าอยู่ที่ต้นไม้นี่ <laughs> บ่แม่นบ้านคนดอกจักว่า
บ่แม่นบ้านคน
เป็นเจ้าที่
<laughs> เจ้าที่จักได้แล้ว
เจ้าที่ต้นใหม่บ่ฮะ
จักแล้ว
แต่ว่าเพิ่นใส่สีขาวบ่ค่ะ
เพิ่น ใส่ชุดสีขาวต้นไม้บักใหญ่เลย
ค่ะ
บ้านอันบ้านเพิ่นนั่นก็แคมกันกับอันต้นไม้
อิงกันอยู่
เออ
ยิงกันกับเงาเงาไม้
เออ
สิเป็นว่าศาลพระภูมิจั่งซี้บ่จักเนาะ
มันสิเป็นจั่งใดจั่งว่าเป็นศาลพระภูมิหรือเป็นจั่งใด
แม่นค่ะ
บ่แน่แหล้วเนาะ
เพราะว่าก็มีหลังเดียว
อิงกันกับต้นไม้เลย
เออ
บ่ว่าบ่บ่แม่นว่าอยู่ห่มไม้อิงกัน
ค่ะ
บ่
กับต้นไม้
อิงกับต้นไม้ใหญ่เลย
อืมแปลกบ่แม่นคนเนาะ
จั่งว่ามาคิดเบิ่งมาเด็กนี่ว่ะมันก็งามอยู่เดะ
ค่ะ
ค่ะ
เลขงาม
เด็กงาม
งามมักคัก
เออมักอยู่
เพราะว่าชัดเจนแฮง
อืมมันชัดเจนแรงแหม
แดงจึ่งคืงเนาะ
แดงจึ่งคื่ง
ไปเบิ่งหมอไปเบิ่งหมอลำไปกับหมู่บ่
ไปผู้เดียวที่แรกไปพ้อหมู่อยู่ในวง
ไปเอาหมู่หน้า
เออไปหมู่หน้า
ค่ะ
บัดกลับมากลับมาผู้เดียวอะ
อืม
เพิ่นมาในป่า
บัดมาในป่าบัด
หลงทางอีก
<laughs> หลงทางมาเลย
ค่ะ
ค่ะ
ตอนออกจากหานหมอลำนี่ก็ย่างมีทางอยู่แต่ว่าเป็นป่ามาเรื่อย
หลงทาง เออมีทางติ มันเป็นป่าติบาดนี้
เป็นป่าหกบ่ป่า
อ๋อ
โฮงติ
หกอ๋อ
ไปพอต้นไม้ใหญ่พอดี
เออจักว่าผีเจ้าที่รึผีอิหยังน้อคิดอยู่
ก็คิดว่าสิเป็นเจ้าที่นี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ
ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณตาปอเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะปู่ปะขาวค่ะเขียนเลขให้ค่ะใส่กระดาษค่ะ
เออ
แปดหกสี่ค่ะ แล้วก็เลขล่างนี่ห้าเก้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าเลขล่างนี่บ่แม่นตัวสีแดงค่ะเป็นสีน้ำเงินเนาะแปดหกสี่นี่เป็นตัวสีแดงค่ะจั่งใดก็ให้โชคให้หมานกับตัวเลขของคุณตาปอเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าปอก็ฝากช่องกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าปอก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าปอมีของดีมาฝากค่ะ เป็นหนวดสีผึ้งน้องช้างค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะนมัสการค่ะหลวงปู่
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีผึ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการไอ้ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างหนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจอ่าเป็นเมตตามหานิยมอ่าไปไสมาไสกษัตริย์วิธีไปบูชเทวดาคนรักสมรักษาคนให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้างส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่อ่าอยู่ในเอ่อตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปใส่มาใส่ก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทางหลงในสัพคนคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันคำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีเออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรืองประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่างอ่าเออคือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองประมาณภาษาใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึกส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับได้ขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิดอ่าว่าว่าจะขนสร้างอ่าหนังสร้างประกับสร้างอันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมันได้มาจากลูกลูกมันเลี้ยงสร้างอยู่สีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์กับอันนี้เป็นนวดไอ้ผสมเสร็จของงาสร้างแล้วก็พวกหนังสร้างนองสร้างร่วมกันคือปลุกเสกเรียบร้อยแล้วจึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของสร้างคือพลังสร้างทุกอย่างมันสร้างมันเป็นสัตว์ใหญ่อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่สร้างพระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่สร้างก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องร่างถือว่าเป็นเครื่องร่างของขลังให้ญาติโยมไป
ค่ะ สาธุสาธุค่ะ
สา ธุอ่า
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเผิงน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชมใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชมผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดีก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชมในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเจรจากับผู้ใดก็เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตาฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะโทรมาเลยค่ะท่านผู้ชมเบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ